ที่นี่จะเป็นสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ ก็จะมีตู้ปลาหลากหลายตู้เลย ที่จะแยกประเภทของสัตว์น้ำแล้วก็ให้ข้อมูลให้เราได้ดูกันด้วยว่า แต่ละเพศแต่ละพันธุ์หน้าตาเป็นอย่างนี้ หรือให้ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงดูเขาด้วยค่ะ ว่ายกันใหญ่เลยจูเนียร์ดูปลาสิลูกดูสิ เคยเห็นปลาไหมจูเนียร์ เดินคุยกับหมาเหมือนคนบ้าเลยค่ะ มีแต่คนมองอีนี่บ้าหรือเปล่าคุยกับหมารู้เรื่องด้วย หมาก็ไม่เห็นจะสนใจด้วยเลย ไป สนใจไหมลูก สนใจ สนใจไหมลูก สนใจไหมครับ ที่นี่เขาก็จะมีปลาหลากหลายพันธุ์เลยนะคะ อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปกระชังปลาเขาก็บอกว่าปลาที่จับมาจากที่นู่นนะคะ เขาก็จะมาไว้ที่นี่ด้วยเหมือนกัน เพื่อให้คนไม่ได้มาดูที่นี่กัน ไม่ต้องไปที่กระชังค่ะ นี่ค่ะปลาการ์ตูนลายป้อง จูเนียร์เห็นไหมปลาการ์ตูนลายป้อง ส่วนตู้นี้ค่ะ เป็นปลาการ์ตูนส้มขาว แล้วเขาก็บอกว่ามีปลาสลิดฟ้าหางเหลืองด้วย นี่เหรอ ปลาสลิดฟ้าหางเหลืองตัวกระจิ๊ดเดียว เอามาตากแดดยังไม่ได้กินเลยค่ะ แห้งก่อน ม้วนหางสิลูก ม้าน้ำลูก อันนี้เขาเรียกว่าม้าน้ำรู้ไหม ม้าน้ำมีลักษณะ หน้าเหมือนม้า จูเนียร์หน้าเหมือนอะไร หน้าเหมือนหมาม้าไง จูเนียร์หน้าเหมือนใคร หน้าเหมือนหมาม้า อันนี้คือปลาเนื้ออ่อน มีอยู่3ตัวด้วยกัน แต่ที่พิเศษมีตัวนี้ค่ะ ตัวใหญ่สุด หน้าเขาเป็นหูด เม็ดอะไรก็ไม่รู้เห็นปะเห็นปะหน้าเป็นหูดเหมือนลุงจ้อนเลย ว้าว ที่นี่นอกจากจะมีปลาเป็นตู้ๆแล้วนะคะ ก็ยังมีอุโมงค์สำหรับมองเห็นปลาใต้ท้องทะเลด้วย โอ้นี่เลยค่ะ ฉลามเสือดาวที่เราไปเห็นที่กระชังปลาเมื่อสักครู่นี้ ที่เนี่ยเป็นแหล่งที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์น้ำเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เป็นที่แบบดีในส่วนที่ว่ามีแอร์เป็นที่ในร่มและให้ข้อมูลในเรื่องของการอธิบายเป็นตัวหนังสือสำหรับคนที่ไม่ชอบออกไปตามกระชังปลาต่างๆ และที่สำคัญที่นี่เขาไม่คิดค่าบริการด้วยค่ะ เข้าฟรี อุ้ยน้องหมา ว้าว มาเล่นน้ำทะเลเหรอคะ ตัวเปียกมาลอกมาแลกเลย
น้ำทะเลมาครับ
เล่นน้ำทะเลมาครับ จูเนียร์เห่า จูเนียร์ไม่เห่าอะลูก ใครสอนเนี่ย ไม่เอา เขามีพวกนะ เราไม่มีพวกนะ ปะเขาก็ไม่ได้ขอถ่ายยุ่งอะเขาก็ถ่ายหมาเหมือนเดิมอะไอสมาย <laughs> โอ้เขาถ่ายด้วยเขาถ่ายด้วย นี่เขาเป็นเจ้าถิ่นท่าใหม่ค่ะ ดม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 อ่ะดมดม เหมือนนินนินเดียเลยอ่ะ นินนินก็อย่างนี้เลย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ จูเนียร์จูเนียร์ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ทำพี่อย่างนี้ไม่ทำไม่ทำจูเนียร์จูเนียร์หน้าสถาบันแสดงสัตว์น้ำนะคะ ก็จะมีสองข้างทางเขาก็จะขายของกัน ตรงนี้เขาก็มีทั้งอาหารทั้งของฝากเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ถุงเท่าไหร่อะคะถุงละ10 บาท 20 บาท แกะแล้วกินได้เลย ท้องเสียไหมอะท้องเสียไหมอะคะ
เดี๋ยวพอเคี่ยวน้ำปลาให้สุก
อ๋อ เอาไปกินที่รีสอร์ทคืนนี้ 20 บาทเองค่ะ ตอนนี้ยุ่งออกมาเดินข้างนอก เห็นจูเนียร์เขาเหมือนจะง่วงก็เลยเอาไว้นอนที่รถเปิดแอร์ให้สบายแล้ว ปล่อยลอยลำอยู่คนเดียวเลยขอบคุณค่ะ อันเท่าไหร่อะคะ ทำเองป่ะคะพี่หรือว่ารับมา อ๋อ พี่เขากลัวต่อเลยรีบบอกว่ารับเขามา จะได้บอกว่าทุนมันมาแพงแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> อุ้ยหอยตัวเบอเริ่มเลย หอยอะไรอะคะเนี้ย หอยคาง หอยคาง เหมือนหอยแครงเขาขายนะแต่ไม่กินขอกินของฟรีเขา <laughs> อ้าวพี่ขายไม่ใช่เหรอ
ก็ให้กิน
ให้กินมีลองให้ชิมด้วยค่ะ
ลองให้ชิม
ถนัดเลยอะเราอะชอบกินของฟรีจิ้มมาไหนอะพี่
อร่อยหวานไม่ต้องจิ้มลองกินดูเลยกิน
อ๋อกินได้เลยเหรอ
ลองกินดูกินหอยดูก่อนว่ามันอร่อย
แล้วทำไมพี่ไม่ให้ตัวใหญ่ๆหนูอะทำไมให้หนูกินตัวเล็กจังเลยอะหนูจะอิ่มเหรอ
ก็ เนี่ยเราเลือกมันตัวเล็กๆไง
อ๋อขอเขากินยังขอตัวใหญ่อีกค่ะ
แต่ ก็ตัวใหญ่อ่ะมันก็เอาไปขายนี่อ้าว
เอาไปอ๋อตัวใหญ่เอาไปขายของฟรีกินเล็กๆก็พอ
เนี่ยหวาน
เออมันหวานอะไม่ต้องจิ้มเลยอะ
อร่อยเขาบอกแล้วว่าไม่ต้องจิ้มมันอร่อย
เออ มันอร่อยจริงๆอะ
ก็มันอร่อยจริง
มันอร่อยจริงๆอะนี่อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ
ตัวละ35จ้ะ
ตัวละ35 3ตัว100ถ้า3ตัว35ทั้งหมดนี่ 100อ๋อ
ถ้าตัวเดียว
งง ย่างเองค่ะซื้อเองย่างเองกินเองไม่ต้องไปทำที่รีสอร์ท20 บาท
อ้าวแถมให้อันนึง
อุ๊ยแถมด้วยอ่ะ
แถมให้อันนึงเอาหอยบ้านเราพอนั่น
อุ้ยดีจังเลย
เอา20พอเอา
2 กล่องได้20 บาทขอบคุณค่ะ เอาเป๊ปซี่ค่ะ ห่อเป็นปลาสลิดเลยอ่ะโอ้ ได้ของกินเยอะแยะเลยค่ะเรากลับกันดีกว่าคุณจ้อนกำลังรออยู่ที่รีสอร์ทแล้วเดี๋ยวเราไปตกหมึกกันไม่ทันไป